ยี่สิบแปด มีนาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ขอความร่วมมือช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นเทศบาลนครเชียงใหม่ การเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่น ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ตรวจสอบได้ที่ที่ว่าการอำเภอที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงที่เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ตรวจสอบจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งมายังเจ้าบ้านไม่น้อยกว่า สิบ วัน หากพบว่าตนเองหรือผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งขอเพิ่มชื่อ ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มถอนชื่อพร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ไปแสดงได้ไม่น้อยกว่า สิบ วัน หากพบว่าเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านตนโดยไม่ได้อาศัยอยู่จริงขอถอนชื่อยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มชื่อถอนชื่อพร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวอื่นที่ทางราชการออกให้ไปแสดงได้ ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อ ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตน ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายมือหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อ ใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานทางราชการ หน่วยงานรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สาม รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายมือหัวแม่มือลงขั้วบัตร บัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น สี่ ทำเครื่องหมายกากบาท เข้าคูหา ทำเครื่องหมายกากบาท ลงในช่อง ทำเครื่องหมาย พับบัตรเลือกตั้ง ห้า หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ มีรูปภาพตนเอง มีเลขประจำตัวประชาชน อาทิเช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ พาสปอร์ต เป็นต้น บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ ในวันเลือกตั้ง เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช สอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ สาม วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือง ไม่สมประกอบ สี่ มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งท้องถิ่น ประชาชนจะสามารถใช้สิทธิลงคะแนนเลือกตั้งได้ ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องใช้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สี่ คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด
ไปใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยกันนะคะ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ